สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ LEVELMAX TCG ในคลิปเกลือแทนคุณ หลังจากกล่องที่แล้วนะครับเรา รอดปาฏิหาริย์ไปแล้วนะฮะไม่เกลือ กล่องนี้เราจะมาวัดเกลือกันต่อกับกล่องที่2นะครับ จะเปิดตัวกว่าจะเกลือใช่ไหมเกลือปุ๊บแล้วก็จะแตก ดับอนาถ <laughs> โอเคเหมือนเดิมครับกล่องนี้12ซอง ราคา ประมาณนะฮะไม่เกิน 9,000 หรือ 9,000 นิดๆไม่เกินนี้แล้วแต่ร้านนะฮะ ไปครับ ผลงานเราดีขึ้นตั้งแต่เริ่มใช้กรรไกรนะฮะ แน่นแน่นเหลือเกินแน่น อ้าวล้างไม่ดีหรือล้างดีดี ซองยับ12ซองครับ1 2 3 4 10ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ12ซองโอเค อย่าลืมนะครับชอบใจการเปิดซองอยากดูเปิดซองแบบนี้กดไลค์กดแชร์นะครับพูดคุยกันได้นะครับใต้คลิป แล้วเราจะมี ซองมาเปิด ให้ดูกันเรื่อยๆนะฮะ ไปนะครับซองหนึ่งนะครับ ลุย เหมือนเดิมฮะชุดนี้ collector ไม่คุ้นเคยนะครับเปลี่ยนมา แลอยู่ด้านหน้าแล้วนะฮะ อย่าลืม กลับ ถ้าอยากลุ้นก็กลับก่อน นี่นะฮะ Uncommon ฮะอยู่ด้านหลัง Uncommon Foil โอเค ครับแลใบแรก บุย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  แลใบแรกของซองที่1บล็อกที่2ปึ๊บ โอ้โห เหมือนต่อเนื่องมาจากบล็อกที่แล้ว โอ้โห โดนโทรมาก่อนเลยปึ๊บ นี่ครับมาแล้ว Sleep Curse Fairy เอ๊ะหรือว่าบล็อกที่แล้วมันบั๊กวะ ได้อนิเมะหลายใบปึ๊บ Mystic มาเลยครับใบแรกครับ อะไรเนี่ย โอ้โห Elias of the Charm Apple นี่เป็นแม่มดนะ Mystic มาแล้วนะครับซองแรก โอเคนี่เป็น Fairy โอ้โห Rancor Plank Foil Full Art ไว้นี่นะ โอเค ซองที่2ครับ <coughs> 1ซอง1 Mythic 1บล็อกจะมีกี่ใบเนาะ Mythic ก็ยูโทเปีย นะครับ และใบที่1คือโอ้โห Lacking Battle Mouse ครับหนู น้องหนู หนูสีแดงด้วยไม่สีดำอ๋อฟึบ Red Cap Gutter Dweller Full Art ปึ๊บ Land Full Art นะครับ Red Plate Spy เป็นฝาแดง ปึ๊บ มา อะไรเนี่ย Force Fusion ปึ๊บ ไปสุดท้ายแล้วฟอยคือ Karen the Fair Board เป็น Mystic Foil Full Art นะฮะ Adventure หา Equip กับ Aura นะพุทขึ้นมือ Double Style Foil Full Art มาแล้ว2 2 2 Mystic นะฮะโอ้โห นี่ยับยับแบบนี้เก็บไว้ก่อน เผื่อดี เราชอบยับยับเยินเยินฮะ อึ๊บ โอเค ออกมา คอม2ใบ Season of Growth อึ๊บ Feral Encounter นะเมื่อกี้ Unfinished Business งานว่าจบเด้อเป็น Commander นะฮะ อึ๊บ Bramble Familiar เอาไหนดีเนาะนี่แล้วกัน โหเร็วจัง เลไลฟ้านะครับ เลไลฟ้า สุดท้ายเหรอ อึ๊บ โอ้โห เกเตอร์ออลาแมนซี่นะครับแต่ เป็น แบบนี้นะไม่ใช่อนิเมะนะ หลายคนอยากได้เกเตอร์แบบอนิเมะนะ แล้วก็เราก็รับไว้อยู่ดีนะ <laughs> ยินดี รับมา นะครับ3ซอง3 Mythic แล้วนะฮะตอนนี้ <laughs> 3ซอง3 Mythic นะฮะ ไปซอง4 Uncommon foil Dark Image ใช่ไหม ใช่ โอเค 1 2 3ใบแรกคืออ้าว Mythic มาแล้วครับอาคาธาเดเบลอะไรเนี่ยคอนดอนโอเค Mythic นะ Mythic นี่ ต่อมาฮึบ ลมคัสเตอร์ฟัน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  มันเดอร์นะ ไปต่อมาฮึบ อะไรเนี่ยออแลนด์ เล็กเลสเลสเลส วายสต็อก ฟ้าเขียว ฟูอาร์ด้วย รอบสุดท้ายคือ Mythic อีกแล้วครับ Defense of the Heart อ๋อ บล็อกนี้ไม่มีอะไรนี้มาเลยปะเนี่ย <laughs> โอ้โห โอเค Defense of the Heart ครับ Mythic อีกแล้วนะฮะมี Mythic 2นะ บล็อกนี้ซองนี้ Mythic 2ใบปึ๊บสุดท้ายคือ Mythic 3ใบ อันนี้เนี่ย โอ้โห Asinine Antics ให้ cast นี่จากแฟตอ๋อ ใช้2 cast แฟตนะฮะ มี creature กี่ตัวได้ โทเค็น โอเค Mythic โอเค ตอนนี้ก็คือ4ซอง Mythic 1 2 3 เมื่อกี้โอ้1 2 3 4 5 6 6ใบ ใบแล้ว 6ใบแต่ไม่มีอะไรเลยนะจ๊ะนี่ ปึ๊บ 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 Archon of Wild Rose Archon of Wild Rose ปึ๊บ Mythic อีกแล้วครับ Tech Bill เป็น Mythic จาก Commander นะ QR นะฮะ Mythic ก็ อึ๊บ Mythic แล้ว Virtual ขาวนะ Virtual Royalty นะ2ใบแล้วนะ มาต่ออึ๊บ โอ้โห Harden Scale Harden Scale สุดท้าย สุดท้าย ฮึบโอ้โห ประวาน เคประวานนะประวานฟอย ตอนนี้เป็น ยังมี mythic ทุกซองยังไม่พลาด เพิ่งสังเกตนะว่าชุดนี้เขาบากไว้ให้ฉีกแล้วเรียบร้อย ไม่เป็นไร เอามาดูแลเลย โอ้ประวานซ้ำ ประวานเดิม ประวาน แล้วก็ Rich Night Conquest อึ๊บ มีใบด้านแมวน้ำ เป็นดูซีพอตเตอร์ น่าจะมาทุกใบ อึ๊บ โอ้โห Defense of the Heart แบบอนิเมะนะฮะ โอ้เอาครับเอาแกล้งดีครับ <laughs> ก็ยัง mythic ทุกซองไม่พลาด ซองท้ายใบสุดท้าย Mythic Sneak Attack ว้า สวยงามตลกดีด้วยฮา <laughs> น่ารัก น่ารักโคตรอ้อ โอเค 1 2 3 4 5 6เหลือ6ซองนะฮะ โอ้ บอกนี้ mythic เยอะแต่ดูของแล้วไม่ค่อย แพงเท่าไหร่ อึ๊บ Sneak Attack Foil ไปแล้ว โอเคนี่ของคอม ไป อึ๊บ แล่ไปแล่ เอ้ย คุ้นๆอ๋อใบเดิมแดงขึ้นแพลงนะฮะ นี่สิ ปึ๊บ Lord Secret Blessing Enchantment แล้วต่อมา ปึ๊บ โอ้โห มังกรฮะ มังกรสุดหล่อแล้ว หล่อรวย ดีเซน Decadent Dragon นะฮะ อึ๊บ โคดุดบอล ฟูอาร์ต เฮ้ย เราจะพลาด mythic ซองนี้แล้วเหรอ <laughs> พลาด mythic แล้วใช่ไหม mythic ไหมอึ๊บ ไม่ใช่แล้ว โอ้โห หนักเลย โอ้โห Goblin Bombardment full art foil โอเค หลุดแล้ว mythic หาย อีก5ซอง ที่ซองที่5จากหลัง Vampiric Light ฟู โห เออน้องเพิ่งเห็นซาก้า เมื่อกี้เปิดไม่ได้ซาก้าสักใบ The Appetite Folly Court of Vantage เป็น Commander นะครับ โอ้โห แลนเขียวดำ Desolate Cottage ลองสุดท้ายของซอง โอ้ As Photo Anime นะฮะ ไม่แพงแต่สวยดีครับ สวยนะ สวยนะ ดูดิ สุดท้ายของซองฟลอยคือฮึบ โอ้โห สาวโสดแบบฟอย full art <laughs> สาวโสดโหดเหี้ยม โอเค รับไว้ เรารับไว้ รับเลี้ยง ได้สาวโสด แล้วซองนี้จะได้อะไรเนาะเมื่อกี้ได้ mythic ไหม ไม่ได้ เอาละครับเราพลาด mythic มา2ซองแล้ว เหลืออีก3ซอง รวมซองนี้เป็น4ซองนะฮะ หัวมา แจ้งเตือนละงานเข้า มา โอ้โห แมวน้ำ <laughs> อึ๊บอึ๊บอึ๊บ Songbird Blessing นะครับ เป็น commander card นะครับ อ๋อ Mystic มาแล้วครับ Karen the Fair Fae Blooded Fae Blooded โอเค Mystic Mystic ก็ได้ <laughs> ฮึบออกมาเป็น อะไรเนี่ย Fairy Sanity นะฮะ มา ไปสุดท้ายฟอยคือฮึบ Food Fight นะใบนี้ อย่าไปใช้ใน Limited Shell Food Fight โอเค ไปต่อครับ อีก3ซองสุดท้ายแล้วอันนี้ซองมันดื้อๆด้วย เอ๊ะยังไง โอ้ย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  ฟูด ฟูดจริงๆนะ โอ้หัวใจช้าง มา ใบแรก ลื่นๆ ขอ โอ้โหโหโห ก็อดริกครับ ฟอย นะ ไปต่ออึ๊บ อะไรเนี่ย The Iron Crack มานาลองแปลงร่าง ขอ equipment Questing to it นี่นะฮะ Adventure 2 สีนะ แดง เขียว มา รอบสุดท้าย ชิป อะไรเนี่ย บอลดำ เซงกุยเซงกู บอล โอ้ย เสียงหวอมางานเข้า เปิดเลย อึ๊บ โอ้โห เรียบร้อย <laughs> อุ้ย สวยจังบีส โทเค็นบีส นี่นะ เมื่อกี้ก็เป็น Fairy Emancipation โอเค ฟอย สองซองสุดท้าย สองซองสุดท้าย Compassion นะ Common เปิดมาเป็น กระตวย นี่ก็บันนี่คอนี่นรกมากตัวนี้ โคตรโหด กระโดดกัดคอ Spellbook Vendor นะ อึ๊บ นี่ก็น้องก็ตายอีกตัว Colin Shield แฮ โอ้ เสียงมา โอ้โห Mana Flare ครับผม Mana Flare โอ้โห ออเตอร์ฟอย มา ซองสุดท้ายสุดยับ จบความยับของเราณตรงนี้ ไป อย่าลืมนะครับ ชอบดูความยับกด Subscribe นะฮะ ยับบ่อยอยู่นะ ดูซองรวยๆดูที่นี่ไม่ได้นะ ดูยับได้อย่างเดียวนะฮะ เป็นอุทาหรณ์ นะ Mystic นะครับ เวอร์ฟ้านะฮะ โอ้โห อึ๊บ Mythic อีกแล้วนะครับ Commander อีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวอะไรนะกิลเวน อึ๊บ อะไรวะเนี่ย กัมดอปพิซเนอร์ สีดำ คีดฟู้ด ลองสุดท้ายนี่หว่าเอ้ย โอ้ย ไพเมานะฮะ ไวเกอร์ไวเกอร์ ใบสุดท้ายแล้วครับ มันคือฮึบโอ้โห คุ้นหน้าเนี่ย ใบแรกเลยใช่ไหม นี่ไงโอ้โห Sleep Curse Fairy ครับเขาสั่งให้เราไปนอนเราก็ไปนอนนะฮะไปครับเดี๋ยว สรุปราคาไว้ตรงนี้แล้วกันตรงนี้ ชอบใจนะฮะกด Subscribe นะกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์นะฮะด่า ตามสะดวกนะฮะ เดี๋ยวมานะฮะขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีอีกสักบล็อกก็จะมีคลิปหน้าแหละสวัสดีครับ โป๊ะ